สวัสดีครับนี่คือรายการเสือใหญ่ IT News นะครับประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2515 นะครับในรอบของเที่ยงคืนในคืนวันนี้นะครับ เป็นเทปต่อเนื่องกับเทปเมื่อตอนช่วงบ่ายของวันที่ 27 นะครับเนื่องจากผมทำเทปในช่วงเวลาทันทีเดียวกันเลยแต่ว่าเป็นช่วงรอยต่อของข่าวในแต่ละวันนะครับ คุยข่าวกันเลยดีกว่าข่าวแรกของวันนี้นะครับ XPERIA ปี 2011 และ NXT Series กำลังจะได้กินไอติมแล้วแต่ XPERIA Play คุณถูกโหวตออกโดนไล่ออกจากบ้าน AF ซะแล้ว Sony ประกาศทางการว่า XPERIA Product Blog นะครับถึงข่าวดีข่าวร้ายสำหรับคนที่ใช้มือถือตระกูล XPERIA โดยข่าวดีนั่นก็คือแผนการอัปเกรดเป็น Ice Cream Sandwich ของ XPERIA NXT Series หรือ XPERIA S XPERIA P หรือ XPERIA U ออกมาแล้วนะครับว่า XPERIA S นั้นจะได้อัปเกรดปลายเดือนมิถุนายนถัดจากนั้นเป็นคิวของ XPERIA P นะครับแล้วก็ XPERIA U จะได้อัปเกรดกันประมาณไตรมาสที่ 3 ของปีนี้แต่ข่าวร้ายคือ XPERIA จะไม่ได้รับอัปเกรดเป็น Ice Cream Sandwich เพราะว่ามีปัญหาเรื่องความเสถียรขณะการเล่นเกมซึ่งจริงๆบน Gingerbread ก็ไม่มีปัญหาเลยนี่นะจะอัปเกรดทำไมล่ะเนี่ยส่งผลทำให้ XPERIA Play จะหยุด Gingerbread แล้วจ้าหมายความว่าเราอัพได้แค่ 2.5 2.3.6 เนี่ยแหละ สำหรับ XPERIA ที่ออกปี 2011 ทาง Sony ก็ยืนยันว่าจะทยอยออก Ice Cream Sandwich ให้ตั้งแต่สัปดาห์หน้าโดยรุ่นที่สามารถอัปเกรดได้มีดังนี้มี Xperia Arc Xperia Neo Xperia Mini Xperia Mini Pro Xperia Pro แล้วก็ Xperia Active แล้วก็ Sony Ericsson Live with Walkman ที่ไม่ทิ้งกันแน่นอนยกเว้น Play ย้ำจัง <laughs> จาก Xperia Product Box ตามด้วยข่าวต่อมา Google เริ่มชัดเจนหันไปทำฮาร์ดแวร์ให้กับบริษัท Mike and Marky เลยเปล่า Mike and Mike and Maike เหรอ ช่างมันเถอะผู้ออกแบบ T-Mobile G1 นะครับซึ่งภายหลัง Google ออกข่าวการทำให้ฮาร์ดแวร์มาเรื่อยๆซึ่งมีการเข้าซื้อบริษัท Motorola จนเกิดกระแสข้อกังขาว่า Google จะทำมือถือ Android แข่งกับผู้ผลิตเจ้าอื่นไหมแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ปรากฏนอกจากนั้นก็ยังมีการซุ่มทำ Google Glasses นะครับแว่นตาอัจฉริยะที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตยังไม่หมดยังมีรถไร้คนขับที่ Google แอบทำวิจัยอยู่อย่างเงียบๆมันเงียบตรงไหนเนี่ยออกข่าวซะ ล่าสุด Google ก็ทำการซื้อบริษัท Mike and Maike อะไรเนี่ยสักอย่างนะผู้ออกแบบมือถือ Android เครื่องแรกอย่าง T-Mobile G1 ที่ยังทรงเสน่ห์จนถึงทุกวันนี้ก็คือมันเป็นสมาร์ทโฟนที่สไลด์มีคีย์บอร์ดนะว่ากันไป โดยบริษัทนี้นะครับคู่สามีภรรยาชาวซานฟรานซิสโกอยู่เบื้องหลังการออกแบบงานหลายชิ้นรวมถึง Xbox 360 และมือถือ Android QWERTY นะครับ เครื่องแรกที่ Google ได้ใช้ก่อน G1 ซะอีกใช่ยังจำกันได้นะผมจำไม่ได้ครับจำไม่อยากจำด้วยและจากที่ดูงานออกแบบของเว็บไซต์บริษัทแล้วงานดูดีและ create มากเลยทีเดียวโอ้ ซึ่งเดนิส วูดไซด์นะครับ CEO คนใหม่ของ Motorola ออกมาว่านี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะจริง Google ก็สนใจทำฮาร์ดแวร์อยู่แล้วแต่นี่เป็นเพียง ครั้งแรกเป็นเพียงขั้นแรกส่วนขั้นต่อไปก็คือทำให้มันจริงจังมากขึ้นและหันไปทำด้านฮาร์ดแวร์ไปเลย ให้ซัมซุงแม่งตายหาไปเลยอ้าวไม่ใช่แล้วหลังจากที่เราได้เห็นซอฟต์แวร์เจ๋งๆของทาง Google ออกมาต่อเนื่องแล้วนะครับหลังจากนี้เราก็คงได้เห็น สุขสันต์กับผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์ที่จับมือกับ Google กันมากขึ้นและ Google ก็จะครองโลกอย่างเบ็ดเสร็จ ไอ้นี่มัน เคโลโลนี่หว่า <laughs> ต่อมาแอปฟรีนะครับ iPhone อ่าน QR code ได้ง่ายๆรวดเร็วทันใจด้วย QR Reader นะครับแอปฟรีที่น่ามีไว้ครอบครองผมถามเลยเถอะไอ้ QR code อันไหนมันเสียตังค์มั่ง จะเสียมันไปทำไมอะ มันช่วยทำอะไรให้มันดีขึ้นไหม ตามด้วยส่วนแบ่งในการตลาดโนเกียในฟินแลนด์กลับมาเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจาก Windows Phone ในยุโรปก็เพิ่มขึ้น โอ้เป็นข่าวดีขึ้นมานิดหน่อยนะ ก็เขาบอกจากปกติที่มันต่ำสุดไปอยู่ที่ 31% ตอนนี้กลับมาที่ 35% และ 40% ตามลำดับ ส่วนอันดับ2 Samsung นะครับจาก 28% หล่นไปเลย 21% อ้าวซะงั้น ส่วนข่าวที่2เป็นสเกลใหญ่นั่นก็คือยุโรปทั้งทวีปนะครับ Windows Phone เพิ่มขึ้น 2.2% ในไตรมาสแรกของปี 2011 มาเป็น 4.1% ในไตรมาสที่ปี 2012 มันเพิ่มแค่นี้อย่าเพิ่มดีกว่า ยอดขายก็คืออยู่ที่ 1.14 ล้านเครื่องนะครับ IDC บอกว่าตัวเลขเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นของ Windows Phone แต่ถือไม่ดีพอสำหรับการพลิกฟื้นคืนมาต้องรอดูว่า Windows Phone 8 ที่จะวางขายในปีนี้จะเป็นยังไงนะครับสมาร์ทโฟนอันดับหนึ่งของยุโรปก็ยังเป็น Android ที่โตขึ้นเรื่อยๆ มีส่วนแบ่งเป็น 55% แล้วจาก 15.5 ล้านเครื่องนะครับ ตามด้วย iOS 25% ส่วน BlackBerry ลดลงเหลือแค่ 9% เท่านั้น Symbian ก็อยู่ที่ 5% สุดท้ายเขาบอกว่า Reader Digest นะครับ กับกลุ่มตัวอย่าง 27,000 รายนะครับ ที่ทั่วยุโรปมองว่าแบรนด์มือถืออันดับหนึ่งประจำปี 2555 ระบุว่าโนเกียยังกวาดเกือบทุกประเทศเว้นแต่ฝรั่งเศสที่เสียแชมป์ให้กับซัมซุง3ปีติดแล้ว ซัมซุงไม่แคร์ฟินแลนด์เดอร์ ข่าวต่อมา Apple ออกอัปเดต iOS 5.1.1 เวอร์ชันปรับปรุงใหม่สำหรับ iPhone 4 อ้าวสังงาน jailbreak ได้ไหมนี่ Apple ปล่อยตัวอัปเดตระบบปฏิบัติการ iOS 5.1.1 สำหรับ iPhone 4 GSM เวอร์ชันใหม่แล้วในวันนี้ ก่อนหน้า iOS 5.1.1 ที่ออกมาในเวอร์ชันของ 9B206 แต่ในเวอร์ชันปรับปรุงนี้มีเวอร์ชันเปลี่ยนเป็น 9B208 ทั้งนี้เวอร์ชัน 9B208 ที่เพิ่งออกมานั้นเป็นตัวปรับปรุงพัฒนาบางส่วนของ Apple ทำให้ปรับปรุงแก้ไขในเครื่องของ iPhone 4 หรือ iPhone 3 ดอกจัน 1 ไอ้ลูกน้ำ 1 GSM เท่านั้นไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไข iOS เวอร์ชันอื่นรุ่นอื่นแต่อย่างใดแต่อย่างไรก็ตาม iOS 5.1.1 เวอร์ชัน 9B208 นี้ถูกปล่อยออกมาเพื่อดาวน์โหลดติดตั้งสำหรับ iPhone 4 GSM เท่านั้น แล้วก็ทาง Apple ไม่ได้มีออกข้อมูลมาว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า หรือว่ามาแก้หักมุม jailbreak ก็ไม่น่าจะใช่เพราะมันแก้แค่รุ่นเดียว ข่าวต่อมา 7 นิ้วหรือ 10 นิ้ว ถอยไป ViewSonic บอกยังไม่สะใจเตรียมเจอแท็บเล็ต 22 นิ้ว โอ้แม่เจ้านี่มันทีวีนี่หว่า โดยเจ้าแท็บเล็ต 22 นิ้วนี้ ViewSonic บอกว่ามันไม่ใช่แค่แท็บเล็ตที่ใหญ่ขึ้น แต่มันคือ small business tablet monitor นะครับปกติจอมอนิเตอร์ละตามร้านเกมแถวซอยเสือใหญ่ที่ผมอยู่เนี่ยก็จะประมาณสัก 24 นิ้วอยู่แล้วนะ ทั้งนี้การใช้งานก็ไม่ได้มุ่งเน้นที่ว่าต้องถือไปถือมาใครจะบ้าแบกแล้วใหญ่กับทีวีขนาดนั้น ก็ใช้เป็นการตั้งโต๊ะแทนคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้แทนคอมพิวเตอร์ได้เลยล่ะ แล้วก็มันสมบูรณ์กว่าเยอะตรงที่จุดเด่นของมันก็คือแท็บเล็ตจอยักษ์กัน ที่มันเป็นแท็บเล็ตจอยักษ์ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า รายละเอียดของมันจะเป็นอะไร จุดประสงค์คืออะไรทำมาเพื่ออะไรระบบปฏิบัติการไหน แต่หน้าจอมันบอกว่าเป็น Android นี่ใช่ไหม ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปในนั้นเขียนว่าอะไร 5/6/2012 วันที่ 5 มิถุนาถึงวันที่ 9 มิถุนา ก็บอกว่าให้รองานไทเปคอมเพล็กนะครับที่จัด ซึ่งเป็นงานที่ทาง ViewSonic เปิดตัวในงานนั้นเองเราดูกันต่อไป แต่ผมเชื่อได้ถ้าออกมาเป็น Android แล้ว มันจะทำอะไรได้มั่งเนี่ย Photoshop ก็ไม่ได้อัปโหลดทำเว็บนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้ ข่าวต่อมานะครับ ราคาสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตของ Sony Mobile ประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 2555 นะครับ Xperia S เครื่องหิ้วเหลือ 15,000 โอ้ จากเครื่องในศูนย์เมืองไทย 17,000 17,900 นะ ก็มีราคาของเครื่องหิ้วจากหลายเครื่องเลยทีเดียว ก็มีทั้ง Xperia S นะครับเหลือ 15,000 ถ้วนนะครับ Xperia P 13,900 Xperia Solar หรือ 16,000 และ Xperia U นะครับ 9,700 ที่ต่างกันไม่กี่พัน ราคาเครื่องศูนย์ของเมืองไทยนะครับ Xperia S อยู่ที่ 17,990 บาท ก็บอกไป 48,000ต่อมา Xperia P นะครับ 14,990 บาท ก็บอกไปสิว่า 15,000 ต่อมา Xperia Solar อยู่ที่ 11,990 ก็บอกไปสิว่า 12,000 ต่อมา Xperia U นะครับ 9,990 บาท ก็บอกไปสิว่า 10,000 ถ้วน และทอน 10 บาท สุดท้ายนะครับ แท็บเล็ต S นะครับ 13,500 ยังขายออกอีกเหรอเปิดตัวซะแพงจ้ะราคาตอนนี้ยังแพงอยู่ดีแต่ข้อดีมันคือเล่นเกม Play 1กับ Play 2ได้นะครับ อ่ะข่าวต่อมาสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตจาก Samsung ประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2515 นะครับ Galaxy Note เครื่องหิ้วเหลือ 15,300 แม่เจ้าแพงกว่าเมื่อกี้ 300 เอง เปลี่ยน Xperia S มาเป็น Galaxy Note ดีกว่าไหม รวมราคาสมาร์ทโฟน Samsung ล่าสุดนะครับ ประเทศไทยในตระกูล Galaxy และ Galaxy Tab นะครับ ซึ่งทางทีมงานได้รวบรวมราคาเครื่องศูนย์เครื่องหิ้วมานะครับ ก็ อ่ะเครื่องหิ้วก่อน S2 เหลือ 13,900 ราคาพอๆมือสองแล้วเนี่ย Galaxy Note 13,000 15,300 นะครับ Galaxy Nexus 12,900 โอ้แม่เจ้าถูกโคตร เมืองไทยยัง 19,900 อยู่เลยมั้ง แล้วก็ Galaxy Tab 7.7 นะครับเหลือ 16,500 เท่านั้น แล้วก็ Galaxy Tab 7 Plus นะครับอยู่ที่ 11,700 ถูกอะไรเยี่ยงนี้ ต่อมาเป็นราคาศูนย์นะครับ Galaxy Note อยู่ 22,900 เท่าเดิม ราคาไม่เคยลงเพราะมันขายดี Galaxy Note S3 นะครับอยู่ที่ 21,900 ยังไม่มีขายนะครับ มาวันที่3มิถุนาว่ากันไป Galaxy Nexus อยู่ที่ 17,900 Galaxy S2 17,500 Galaxy S Advance 12,900 8 Plus นะครับ 8,900 Mini 2 นะครับ 6,190 Y Duo อ่ะ 5,900 คือ Y 2ซิมอ่ะ Y เฉยๆ ใส่ซิมเดียว 4,790 อันนี้อย่าลืมดูค่ายนะว่าเป็น SD Tab 2 นะครับ มันมี 900 กับ 850 มันแยกกัน แล้วก็มีแท็บ 7.7 นะครับ เครื่องศูนย์ยังอยู่ 19,900 อยู่ แท็บ 10.1 อยู่ที่ 18,900 แท็บ 7 Plus นะครับ 15,900 แล้วก็แท็บ 8.9 นะครับ อยู่ที่ 15,900 เช่นกันข้อไม่ใช่ซีเรียสอะไรนะ ผมแนะนำนะ แท็บ 7 Plus 11,700 เนี่ย คุ้มสุดละ แต่ถ้าเกิดชอบหรูๆไฮโซไฮโซ Galaxy Note 15,300 เครื่องหิ้วไปเลย ถ้าไม่กลัวตกแตกนะครับ ข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับทำไมรีบจบกันก็ไม่รู้ สาวกโนเกียลูเมียได้เฮไลน์แอปแชทยอดนิยมเตรียมลง Windows Phone แล้ว โอ้ รอนานเนอะ ตัดจบเลยละกัน โอเค เขาบอกว่า Line เนี่ยลงได้ทั้ง Lumia 900 Lumia 800 Lumia 710 และ Lumia 610 เนี่ยผมไม่แน่ใจมันลงได้หรือเปล่านะบอกในขณะนี้ไม่มีใครรู้แอปแชทยอดนิยมอย่าง Line ที่มาแรงไม่แพ้ WhatsApp นะครับ คือผมพูดตรงๆนะ ถ้า Windows Phone มันคุย Line ได้เนี่ย มันก็จบแหละ แต่ตอนนี้ไม่มีภาษาไทย ก็บอกว่า BBM บนสมาร์ทโฟนอย่าง iOS แล้วก็ Android เนี่ยล่าสุดโดยการ Windows Phone นะครับเอาใจสาวกโนเกีย Lumia นะครับ โดยการจัด 4 รุ่นอย่างแน่นอนว่าจะมี Market Pass เนี่ยจะมี Line เข้ามาอยู่แน่นอนนะครับ ก็ถ้าเป็นผมซื้อโนเกีย Lumia 610 ก็พอแล้วมั้ง เพราะว่าถ้า Lumia 710 ก็แพงเกิน เอา Lumia 900 มาก็แพงมาหาโหด 18,000แต่ โอเค ขอบคุณมากที่ตามชมข่าวเสือใหญ่ทีนิวในประจำวันนี้นะครับ ติดตามเสือใหญ่ทีนิวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์64 tv64dk.com นะครับ แล้วก็ YouTube ที่ youtube.com/64dktv กดไลค์ใน Facebook ได้ที่ facebook.com/4tktv แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ตามชมเทปนี้ ติดตามอีก 2 ชั่วโมงถัดไปว่าจะมีข่าวสาร IT อัปเดตอะไรมากมายนะครับขอบคุณมากที่ตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ